สวัสดีครับ วันนี้ขอเสนอประโยคคำถามสั้นๆ ง่ายๆนะครับ คือ What happened? What happened? มีความหมายว่าเกิดอะไรขึ้น What แปลว่าอะไรครับ ส่วน happen H A P P E N เป็นกริยานะครับ ความหมายก็คือเกิดขึ้น แต่ในคำถามนี้นะครับ เราใช้ happened มี ed ตอนท้ายด้วยนะครับ ต้องออกเสียงด้วย What happened นะครับ ไม่ใช่ what happened เฉยๆนะครับ What happened เพราะการถามว่าเกิดอะไรขึ้นนั้นนะครับ เป็นการถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วในอดีต จึงต้องเติม ed ท้ายคำว่า happen ไม่ใช่ what happened ครับ What happened จะถูกแล้วครับ พูดตามผมนะครับ What happened? What happened? ถ้าจะถามต่อว่าเกิดอะไรขึ้นกับใคร เรามักจะถามว่า What happened to you? ใช่แล้วครับ เราจะใช้ to What happened to you? เกิดอะไรขึ้นกับคุณ What happened to him? เกิดอะไรขึ้นกับเขาผู้ชาย หรือ What happened to her? เกิดอะไรขึ้นกับเขาผู้หญิง